ภารกิจยามเช้าของคุณแม่ เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้าของทุกวันค่ะ
おはようございます。
おはようございます。
<laughs>
なおちゃん早いし。
お母さんの朝の動画撮りたいです。 <laughs>
待って待って、綺麗にして。はい、お茶ができました。じゃあ、新しいお茶を作りますね。じゃあ、お湯を入れるね、こうやってね。はい。
おはようございます。
よいしょ。
จากนั้นนำน้ำมาต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ชาลงไปค่ะ
うん。あ、麦茶とほうじ茶2つ入れるよ。
วันนี้คุณแม่ใช้มูงิจะ
うん、2つ入れますね。
แล้วก็โฮจิจะ
はい。
ทั้งสองอย่างใส่ลงไปพร้อมกันค่ะ
ちょっと沸騰するまで待ちますね。
はい。
จากนั้นก็รอจนน้ำเดือด ระหว่างที่รอชาเดือด คุณแม่ก็จะเอาผ้าหย่อนลงไปในเครื่องซักผ้าค่ะ แม่บอกว่าค่าไฟที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าจะถูกกว่าเวลาปกติ
早く見るから。スタート。
はい。
はい。
ดังนั้นคุณแม่ก็เลยต้องรีบซักผ้าให้เสร็จค่ะ
お茶碗拭いて。うちは
จากนั้นคุณแม่ก็ทำการเช็ดจานที่ล้างเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนให้แห้งและเก็บเข้าตู้ให้เรียบร้อยค่ะ
お茶碗拭いてるのでね、乾燥機じゃないの。
นี่เป็นเครื่องล้างจานอัตโนมัติค่ะ
誰が見よ。
แต่ที่บ้านนี้ไม่ได้ใช้คุณแม่ก็เลยเอาอุปกรณ์ล้างจานใส่ลงไปแทนค่ะ
入れました。
หลังจากที่เช็ดจานเรียบร้อย
で、
คุณแม่ก็ทำการซักผ้าคีริ้วที่ใช้เช็ดโต๊ะต่างๆค่ะ
ブリーチ。はい。
จากนั้นคุณแม่ก็ล้างทำความสะอาดบริเวณที่คว่ำจานค่ะ
拭いて、
เช็ดจนกว่าจะแห้งเลยนะคะ
乾いて、はい、来ましたね。はい、今度はこれでおしまいね。
はい。
นี่คือกระป๋องเบียร์ที่คุณพ่อดื่มเมื่อคืน
じゃあ行きますか。やだね、すごいね、なおちゃん。
คุณแม่เอาไปทิ้งแยกเป็นขยะกระป๋องด้านนอกค่ะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นการแยกขยะสำคัญมาก
いや、もう、ここに缶の
คุณแม่แยกขยะกระป๋องเอาไว้ด้านนอกนะคะ
ポリ袋があって、ここに入れます。はい、いいえ。で、戻ります。 <laughs> はい。これ昨日もらったじゃがいも。
うーん。
うん。スーパーでしょ。それでかけるよ。
ระหว่างที่รอชาเดือด คุณแม่ก็มาทำความสะอาดห้องนั่งเล่นค่ะ
猫が寝ています。
แวะทักทายเจ้าเหมียวโคโรจิสักครู่
ほら、猫が寝ています。
悲しい。
<laughs> おはよう。お母さん掃除かけるよ。
ทำความสะอาดโต๊ะโคตัสึ โต๊ะโคตัสึก็คือโต๊ะที่มีมอเตอร์ให้ความร้อนอยู่ตรงกลางโต๊ะค่ะ แล้วก็วางทับด้วยผ้าห่มหลายๆชั้นนะคะ หน้าหนาวโต๊ะโคตัสึช่วยได้มากเลยค่ะ เพราะว่าทุกๆคนในบ้านจะมานั่งรวมกันที่โต๊ะโคตัสึแล้วก็หย่อนขาเข้าไปข้างในบริเวณที่มีมอเตอร์นะคะ คุณแม่ก็จะทำความสะอาดบริเวณห้องนี้ค่ะ โดยการซักผ้าห่มผ้านวมแล้วก็ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยค่ะ
よいしょ。
หลังจากที่ดูดฝุ่นเรียบร้อย
はい、よいしょ。
ก็ทำการปูผ้าห่มคลุมโต๊ะตามเดิมค่ะ
よいしょ。はい、出来上がり。重たい。はい、綺麗になりました。
เสร็จแล้วก็ขอบคุณกันละกันค่ะ
新しいの入れます。
จากนั้นคุณแม่ก็นำเหยือกที่ใส่ชาร้อนไว้เมื่อคืนมาเทน้ำร้อนทิ้งค่ะ
捨てますよ。捨てて、昨日の捨てて。よし。
เพื่อที่จะใส่ชาใหม่ของวันนี้นะคะ
はい。
นี่เป็นชาที่คุณแม่ต้มทิ้งเอาไว้เมื่อกี้ค่ะ
これは蓋したので。本当にね、それもね。
รอจนเดือดปุดๆเลยค่ะ
わーって。今日遅いな。
จากนั้นก็เอามาเทใส่เหยือกชาให้ร้อนค่ะ เพราะว่าหน้าหนาวอยู่นะคะ
はい、できました。よし、蓋をして。
ชาวญี่ปุ่นก็ยังคงดื่มชาร้อนกันอยู่ค่ะ
落ちる。
じゃあ、まあ、昨日の分の食べます。うん。
うん。
うん。これは染み込んだ方が美味しいから、これ夜食べ。ほら、ご飯できました。
ข้าวสวยที่หุงทิ้งเอาไว้เมื่อเช้า
で、これ仏壇のね、仏壇のご飯を一番初め取ります。
เป็นข้าวที่บ้านพวกเราปลูกกันเองค่ะ
はい。
はい、仏壇のご飯を一番初めに取って、
ก่อนที่เราจะทานข้าวได้นะคะ อันดับแรกเราต้องตักข้าวเพื่อถวายพระในบ้านก่อนค่ะ
全部取って。はい、米も取って。はい、ありがとう。これお酒。あ、お酒してたらいけないね。
ハンドル。
เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนเหล้า และเปลี่ยนข้าวสารอาหารแห้งที่ใช้
うん、すごいね。これお水。
ถวายพระทุกวันนะคะ
お酒持ってくるの。だと。
ปกติคุณแม่จะใช้เหล้าของคุณพ่อค่ะ นำมาถวายพระ
じゃあ、お米。お米。
ตักข้าวสารที่เราปลูกกันเองค่ะ
はい。はい、お米ね。
แล้วก็รบกวนให้คุณพ่อเอาไปวางถวายพระให้ค่ะ
で、これ水。
วางข้าวด้านขวามือ
うん。
วางเหล้า
うん。
ไว้ตรงกลางและวางน้ำเปล่าไว้ที่ด้านซ้ายมือค่ะ
水一番左。電気つけよう。
จากนั้นคุณพ่อก็เปิดไฟ
電気ついた。
และทำความเคารพแบบญี่ปุ่นค่ะ โดยการโค้งคำนับ2ที ปรบมืออีก2ที อธิษฐาน จากนั้นก็โค้งคำนับอีก1รอบเป็นอันเสร็จค่ะ
わかりました。
次仏壇行こ
หลังจากนั้นคุณแม่ก็จะนำข้าวที่ตักเอาไว้เมื่อกี้ไปถวายพระค่ะ
う。はい。お花入れるから待っててね。
ในการถวายพระจะมีทั้งดอกไม้แล้วก็มีข้าวที่ตักเอาไว้ด้วยนะคะ
お花これどうやって入れるの？ここに入れるのかな。お花2つあるよ、だから。
ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ที่คุณยายซื้อเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
うん。はいし。ここも電気つけようね。真ん中に紙引いてあるけんて、葉っぱと葉っぱの間に、うん。ここにして、はいし。
あ、ほんと。えい。
じゃあお参りしようか。タムちゃんする？
はい。
はい。ですね、これよ。2回、2回、カンカン、2回。そうそう、音置いて。で、生身だ仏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 。家族のみんなが健康でありますようにお祈りください。 <laughs> はい、できました。はい。こんなもんかね。あと洗濯がね。 <laughs> もう食べたいね。
おじいさんのご飯とおばあさんのご飯です。
จากนั้นก็นำผ้าที่ซักไว้มาตากค่ะ
美味しそうね。
จากนั้นคุณแม่ก็ตักข้าวใส่เบนโตะไปให้คุณพ่อทานที่ทำงานค่ะ
コシヒカリです。はい。ここに梅干しを乗せます。
เบนโตะของคุณพ่อก็จะมีข้าวสวย แล้วก็มีอุเมโบชิหรือว่าเป็นบ๊วยดองนั่นเองนะคะ
干しがない梅干しを。梅干し。
บ๊วยดองนี้ก็เป็นบ๊วยดองที่เราทำเองค่ะ
梅干しを乗せて、お弁当出来上がり。 <laughs> はい、こんな感じでね。いただきます。
และเตรียมน้ำชาให้คุณพ่อไปดื่มที่ทำงานด้วยค่ะ
はい、できました。
คนญี่ปุ่นจะชอบดื่มชามากๆเลยนะคะ ก็เลยต้องพกชาไปดื่มที่ทำงานด้วยค่ะ
お父さんはおかずは会社で取ります。はい。
จากนั้นก็ถึงเวลาอาหารเช้าของคุณพ่อและคุณแม่ค่ะ
はい、できました。これ
โดย ทุกเช้าจะต้องทานมิโซะซุปนะคะ นี่คือไดคอนมิโซะซุป
今納豆と、
แล้วก็จะมีนัตโตะนะคะ หรือว่าเป็น
朝は納豆と、
ถั่วเน่าที่เราคุ้นเคยกันนะคะ
たくあん。
แล้วก็มี
たくあん。
เป็นหัวไชเท้าดองด้วยค่ะ
うん。
นี่ก็คือสาหร่ายนะคะ ทานกับข้าว
はい、できました。
นี่แหละค่ะ หน้าตาอาหารเช้าของคุณพ่อและคุณแม่นะคะ
大きい豆。大きい豆ね。三つ子も納豆嫌いねんて。幼稚園のお手紙に書いてあった。僕納豆ないのかね。
うんね。
いいですか？ちょっとご飯にかけてみて。はい。よし。食べますね。はい。映るのかしら。いただきます。うん。おいしい。